วันนี้ไขรหัสหนังจะพาคุณย้อนเวลาไปสู่โลกที่การลอบสังหารเป็นธุรกิจแห่งอนาคต นี่คือ Looper เรื่องราวของการไล่ล่าระหว่างอดีตและอนาคต ที่เดิมพันคือชีวิตและความรักที่ต้องแลกด้วยเลือด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลย ปี 2074 การฆ่าคนกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเทคโนโลยีล้ำหน้าเกินกว่าจะปกปิดศพได้อีกต่อไป องค์กรอาชญากรรมจึงใช้วิธีส่งเหยื่อย้อนเวลากลับมาในอดีต ให้ถูกฆ่าโดยมือปืนที่เรียกว่า Looper เจ้านายหันไปมองโจอย่างเยือกเย็น คนต่อไปจะมาถึงใน 5 นาที เตรียมพร้อม โจก้มหน้ารับคำเบาๆ ได้เลยครับ ผมจัดการเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนในที่สุดผ้าคลุมปรากฏบนพื้น เหยื่อมาแล้ว โจลั่นไกโดยไม่ลังเล ทิ้งร่างไร้ชื่อไว้ในเงามืด ชีวิตของโจเหมือนถูกตั้งเวลาไว้แล้ว ตื่นเช้า ยิงเหยื่อ กินข้าว เล่นดนตรี และไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อซู ในที่ที่ทุกคนพยายามลืมอดีต โจกลับจมอยู่ในมันโดยไม่รู้ตัว ในห้องของซู วันนี้คุณเจอกับใครเหรอ ซูถามขณะจ้องตาเขา ก็เหมือนทุกวันยิงคนหนึ่งคนก็เสร็จงาน มันไม่เหนื่อยหรือไง โจเงียบก่อนจะตอบเบาๆ ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ วันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป โจยืนอยู่ตรงจุดเดิม รอเหยื่อเหมือนทุกครั้ง แต่พอผ้าคลุมหลุดออก ใบหน้าที่เขาเห็น กลับเป็นตัวเขาเองในวัยแก่กว่า เฮ้ย นายคือใคร โจยุ่มตะโกน ตกใจจนปล่อยให้โจแก่หลบหนี ฉันคือ คุณในอนาคต โจแก่พูดก่อนจะหนีหายไปในเงามืด ไม่จริง ไม่ใช่ หุบปาก โจยุ่มยังสับสน โลกทั้งใบของเขาเริ่มสั่นไหว วันต่อมาโจเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน เรื่องราวที่เขาคิดว่าจะจบลงง่ายๆ กลับยิ่งทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงมากขึ้น เจ้านายอย่างโจเดินเข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว นายปล่อยเหยื่อหลุด ผลที่ตามมาคืออะไรนายรู้ไหม มันไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว เขาคือ ตัวผมเองจากอนาคต มันไม่สำคัญว่าเขาคือใคร ถ้านายปล่อยเขาหลุด นายก็ต้องรับผิดชอบ เจ้านายยิ้มอย่างเย็นชา ล่ามันให้เจอ โจพยายามหนีจากการตามล่าของเจ้านาย เขารู้ดีว่าไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย เพราะทุกที่มีตานีเงามืดรอจับตาดูเขาอยู่ เขาคิดถึงสู่ คนเดียวที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขา
ซู ฉันต้องออกไปจากที่นี่
แต่ในขณะที่เขาวิ่งไป เขากลับพบว่าไม่สามารถหนีจากตัวเองได้ และนั่นคือทั้งหมดของเรื่องในวันนี้ ถ้าคุณชอบการสปอยแบบกระชับเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไขรหัสหนังด้วยนะครับ แล้วมาร่วมไขรหัสหนังไปด้วยกันอีกครั้งในคลิปหน้า เจอกันใหม่ สปอยหน้าบทสรุปเด็ดๆ ยังมีอีกเพียบ